หลังจากกินข้าวก็จะเริ่มงานแล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องศิลปินรถไถครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อวานก็มาไถครับผม ส่วนวันนี้ก็ เป็นงานปั่นครับ อ้าวโอ้ นี่ครับสไตล์เขาครับเมื่อวานเขาก็ไถแบบสไตล์เขาวันนี้เขาก็เดิน รถแบบสไตล์ครับเขาถอยหลังครับ <laughs> นายหัวแดง โอ้หลากหลายอารมณ์ครับนี่ อันนี้คือปั่นขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับอันนี้คือผมปั่นเองครับ มาชมนายหัวแดงปั่นนากันครับ นาวิ่งเล็กๆนี่เขาจะทำยังไงครับผม โรตารี่ก็นาซ่าเหมือนเดิมครับ1.85 เมตรครับ โอ้หลังจากไม่ได้ใช้งานนานนี่ก็ มาปั่นนี่ก็โอเคครับเหมือนเดิมครับ โอ้เขาวิ่งกลางก่อนนะครับ อันนี้ปั่นปอครับผม ก็จะปั่นรอบเดียวครับ วนกลางออกเลยครับผม รอบก็น่าจะอยู่ประมาณ1,200 1,300ครับผม แรงๆเหมือนเดิมครับรอบ PTO ก็540ครับ นาซ่า ยาวไปยาวไป โอ้ลมแรงครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ถอยดึงมุมไปด้วยเลยนะครับ รอบต่ำปั่นได้สบายๆครับ ส่วนโรตารี่ก็ รอบหมุนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ540บวกกับรอบเครื่องประมาณ1,200 1,300ปั่นได้ครับ น้องแชมป์ รุย นี่ครับวิ่งวนอยู่ 2-3 รอบก็จะเสร็จแล้วครับ <laughs> นาวิ่งเลยครับ นี่ครับเก็บเกี่ยวปอเทืองแล้วก็นี่ครับนี่แถวนี้ว่าพ่อสั่งบอกว่า ให้ทำเป็นวิ่งเดียวกันเลยครับ ถอยถอย นี่ครับ เสียงเครื่องนี่นิ่มแบบสบายๆครับพี่น้อง <laughs> นิ่มจริงครับ น้องแชมป์เรา เมื่อกี้มีจอห์นเดียร์ 5040D วิ่งผ่านครับ เมื่อกี้ก็จอดคุยกันอยู่ โอ้เสียงจอห์นเดียร์ 5040 นี่รู้สึกว่าดังแบบ เสียงค่อนข้างดังอยู่นะ มันน่าจะดึงมุมตัวนี้ไปด้วยนะเนี่ย ก็วิ่งรอบเดียวก็ออกไปเลย แหมมุมนั้นก็ยังไม่เก็บครับ <laughs> น่าจะเก็บ รอบนี้แล้วมั้ง เก็บจริงครับ มันไม่ใช้รอบต่ำเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับไม่เป็นไรครับนาตัวเอง ถ้าเป็นผมนี่ผมจะใส่1 โลปั่นไปก่อนครับเพราะว่าเราไม่ได้ไถเราต้องปั่นให้มันละเอียดก่อน อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็จะขึ้นไปวิ่งต่อไปครับ คือวิ่งนี้ครับ NASA RT 185ครับ NP อันนี้คือ น่าจะเป็นชื่อรหัสยี่ห้อครับ ใช้ดีอยู่นะครับ NASA เมษาปีหน้าก็จะครบขวบหนึ่งแล้วครับ ทั้งโรตารี่ทั้งรถครับผม นี่ครับคือแสงแดดนี่โอ้หล่อจริงครับน้องแชมป์ ข้ามไปเลยลูกพี่ นี่มีปั่นคันนาด้วยครับผม บอกไม่ได้ครับถ้าบอกนี่เขาบอกว่าเป็นสไตล์เขาครับ ดูครับมันจะใส่เกียร์อะไรครับ โอ้โหไฮหนึ่งไปเลยครับ <laughs> มันก็ไม่เข้าเลยครับ โอ้ปั่นสไตล์เขาครับ หลายคนยัง ติดใจกับยี่ห้ออยู่นะครับ แล้วก็เรื่องบริการครับเกี่ยวกับแชมป์นะครับ สำหรับคนที่อยากลองนี่คือผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับเกี่ยวกับตัวรถนะครับ แต่พวกเรื่องบริการนี่ก็ต้อง เข้าใจครับทำใจนิดนึง <laughs> แต่เรื่องบริการเขาบริการดีครับยอมรับครับแชมป์ แต่จะเสียก็เรื่องช้าครับ อันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับตัวรถนี่ดีจริงครับบอกเลย อันนี้คือปั่นไฮหนึ่งนะครับนี่ดูตัวรถวิ่งครับ นี่ครับวิ่งเร็วนะครับนี่ รุ่น L นี่ไฮสองนี่วิ่งสูสีกันเลยนะครับ FF 504ครับ YTO ครับ คันนี้ประกันเหลืออยู่5 เดือนครับผม ถามว่ามีปัญหาไหมก็มีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาครับรถใช้งานครับจุกจิกนิดหน่อยก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายเรื่องหนักเท่าไหร่ เราไปดูใกล้ๆครับ โค้งไปโค้งไป ดูเสียงนะครับ ไม่หนักรถนะครับพี่น้อง โรตารี่2 เมตรนี่ผมว่าก็น่าจะปั่นได้อยู่นะครับ ถ้าเป็น2 เมตรก็จะเพิ่มฟันมาอีก1แถวครับผม เพิ่มมาอีก1แถวก็น่าจะเป็น10นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น10ครับ บิ๊กนี้ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เหลืออยู่ประมาณรอบ2รอบครับ ถอยถอย <laughs> ดูครับ ไม่ว่ากันครับผม นี่ครับถ้าใส่โลหนึ่งก็ อันนี้คือไม่ได้ไถนะครับช่วงนี้ไม่ได้เก็บงาน ถ้าใส่โลหนึ่งก็ นี่ครับดินก็น่าจะปกขึ้นนิดนึงครับ ก็ถือว่าก็ดีกว่าไม่ทำครับ <laughs> อ่ะน่าจะเสร็จแล้วครับวิ่งนี้ นี่ สเต็ปเขาคือปั่นคันนาไปตลอดเลยพี่น้อง อันนี้คือมีคลัตช์แยกอิสระครับ แต่ไม่ค่อย จะได้ดึงกันนะครับ <laughs> ส่วนมากก็เอาหางโรตารี่ขึ้นไม่สูงไม่ค่อยสูงมากครับ ผมก็เหมือนกันครับส่วนมากผมขับก็ ที่จะได้ดึงก็คือตอนขึ้นคันนาครับ คัดคู่ครับผม เนี่ยโดนแสงแดดนี่โอ้สีแจ่มมากเลยพี่น้อง เพราะว่าฟอร์ดไอผมนี่เป็นคนชอบฟอร์ดครับ ชอบสีฟอร์ดก็เลย เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เลือกแชมป์ <laughs> คือชอบสีด้วยครับ ชอบสีเรื่องราคาด้วยครับ แล้วก็มาใช้เองความทนทานอะไรก็ ความทนทานนี่คือดูอีก สักพักอะครับแต่เรื่อง คล่องตัวเรื่องอะไรนี่ก็ถือว่าโอเคครับแชมป์ เรื่องความทนทานนี่ผมยัง ไม่ให้เต็ม10นะครับเพราะว่ารถเพิ่งออกยังไม่ถึงปีเลยครับ แต่ดูๆนี่ก็ปีที่แล้วก็ใช้งานหนักนะครับพี่น้อง ความสึกหรอก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ น่าจะเป็นรถใหม่ครับ <laughs> อ่ะวิ่งนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ 2-3 รอบครับ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ